悲しみに濡れた時が静かに大地を赤く赤く染めて消える。僕の声が聞こえますか？殺伐としたこの時代で僕は僕でいられますか？心あふれ出す涙はきっと未来を求めてる証なの。ボロボロになった羽でも誰かを思うその気持ちがあるなら、どんな苦しみに向かっても飛んでゆけるさ。 You can get over, over the cloud. You can get over, over the cloud. またの道は命の光、の光。何より灯るは命の光、命の光。
มาแล้ว นี่ไงแล้วคนที่เราตามหา เป็นอารากาบิไปแล้วนะครับ แขนข้างหนึ่งขึ้นมาถึงไหล่ เฮ้ยเกาะเอจิส เกาะเอจิสที่มันพังๆไปแล้ว
突如出現した荒神
โลกนี้น่ะ ได้เปลี่ยนไปแล้วตั้งแต่ที่โนวาพยายามที่จะชะล้างโลก
アルダノーバの急襲により、旧日本近海に建設中だった
เกาะเอจิสนั้นได้ถูกทำลาย
エイジス島は半壊。同日、
โยฮันฟอนชิกเซลอดีตผู้บริหารเฟนริวได้ถูกตราหน้าว่าเป็นผู้ทรยศ
エイジス計画を強力に推進していた当時の極東支部支部長ヨハネス・フォン・シックザールが
สิ่งที่เหลืออยู่หลังจากที่เขาตายไปก็มีแค่ซากของเกาะเอจิสเท่านั้น
エイジスの崩落事故により、フェンリル本部による
อย่างน้อยๆนี่ก็เป็นแค่คำบอกเล่าของกลุ่มเฟนริว
そんな公式見解とともに、アーク計画は
ความจริงได้ถูกเปิดเผยความจริงของโปรเจกต์อาร์ค
粛々と闇に葬られた。
ก็คือทุกคนรู้หมดแล้วนะครับว่าโปรเจกต์อาร์คมันคืออะไรแล้ว มันเป็นโปรเจกต์ที่จะคอย รับคนนะที่ถูกเลือกเข้าไปอยู่ ส่วนที่เหลือก็จะต้องตายไปทั้งหมด แต่ว่าชิโอได้ช่วยเราโดยการ ปล่อยโนวาไปกินดวงจันทร์เรียบร้อย ส่วนนี้ก็ติดเชื้อ ตาแดงมาเชียว
多くの犠牲が生み出した
บาดแผลในครั้งนี้มันช่างเลวร้าย
痛みと孤独は
คนที่สูญเสียก็ได้แต่เศร้าโศกเสียใจ
癒されることのないまま、再び始まる日常に
แต่ก็ยังต้องก้าวเดินต่อไปเพราะว่าชีวิตนั้นมันยังต้องดำเนินต่อไป
塗り重ねられようとしていた。
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Kaze Code นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่กับเกม God Eater Burst นะครับผมเป็นคล้ายๆ DLC นะของภาคหลักนะครับ ซึ่งอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับว่าลินโดยังไม่ตายนะครับ ยังอยู่เจ๊ซึบากิน้องของเจ๊ยังไม่ตายแหละ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงเชียว อันนี้มันให้เราไปไหนต่อนะ ลิก้าบอกว่าเธอกำลังรอเราอยู่ที่แลบ ให้เรากลับไปที่แลบก่อนใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเรื่องไม่ขึ้นนะครับ กลับไปที่แลบแป๊บ มีแต่คนเรียกหา ฮัลโหล อ้าว ด็อกเตอร์หาย อยู่แต่ลิก้า โอ้ มาแล้วGod Ark เรามีความเสียหายนะครับ ต้องได้รับการซ่อมแซม ต้องไปหาของมาซ่อมสินะ โอเค จัดไป ใช้อาวุธมาอย่างหนักหน่วงนะครับ มันต้องมีพังกันบ้าง ถึงแม้เราจะเปลี่ยนมาเป็น100อันแล้วก็เถอะนะ โอเค นี่แหละ quest หลักของเรานะครับ Fire Lord in the Storm <laughs> ไอตัวนี้แม่งไม่อยากสู้ด้วยเลย แม่งสู้ยากจัดๆเลยอ่ะ เอาเป็นว่ายังไงก็ต้องสู้นะครับ ไม่งั้นเราจะทำอะไรไม่ได้ เราจะไปต่อกันไม่ได้ เพราะงั้น เอาอลิซาไปด้วยดีไหมวะ เอาไปหรือยังวะ อลิซาตีได้ทั้งใกล้และไกลนะครับ โซมะตีใกล้ทุย <laughs> แล้วก็โคตะตีไกลโอเคน่าจะช่วยได้ดี จริงๆอยากเอาตีไกลไปหมดเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวไม่มีตัวดึงตีนนะครับ เดี๋ยวเราจะรับตีนอยู่คนเดียว เพราะนั้นเอาไปแบบนี้แหละ น่าจะดีที่สุด Let's go
作戦エリア中央より
โอ้โหมาแล้ว
ハンニバルオラクル反応を捕捉しました。
<laughs> ฮันนิบาล ฮันนิบาลลงมา ลงมา ลงมา งาม งาม ไอตัวนี้มันโหดมากนะ <laughs> เป็นตัวที่เป็น key หลักของ DLC นี้เลยนะ กระโดด แทง งาม เรียบร้อย ฟัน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  กระโดด งาม combo บอกเลย เราผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ แต่แค่ฮันนิบาลเนี่ยทำอะไรเราไม่ได้หรอกนะ ตีหาง <laughs> เป็นมอนฮันที่ฟันหางขาดแล้วนะ เสียใจภาคนี้มันฟันหางขาดไม่ได้ มีแต่ตีตัวแตก งามงามไม่โดนแถมโดนเตะนะฮะ <laughs> ตีตีตีกระโดด
アルファバースト時間
เอ้ยแทงงามโอ้โหงามไม่ได้ว่ะเฮ้ยขอก้อนขอก้อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอเค
残りわずかです。
เอาไปเลยเอาไปเลยโซมะเอาไปเลยโซมะให้หมดเลยให้หมดเลยโอ้โหมันเตะเรารัวๆเลยเว้ย บงบาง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 โอ้โหหมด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  หมดหมดหมด เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยว กินเลือดก่อน ยาโอเค งำงำงำอร่อย งำขั้นสองห้ามหมดขั้นสองห้ามหมดเฮ้ยโหแต่เราก็ตีแรงใช้ได้เหมือนกันนะ แสดงว่าอาวุธนี่เราทำมา ดีอยู่พอสมควร โอเค ว่าผมใช้ดาบสั้นนี่แหละมัน เก็บหลอดปืนได้เร็วดี ไม่น่ามีอะไรเก็บหลอดปืนได้เร็วเท่ากับดาบสั้นอีกแล้ว ว่าดาบสั้นมันตีเร็วตีเร็วแล้วหลอดปืนนี่มันขึ้นปั๊บปุ๊บปั๊บ เฮ้ยโหติดเรียบร้อยโดนกับดักติดชาโออิชิโออิชิอิชิตันงามเข้าไปอีกทีนึงเรียบร้อย ได้เวลา บงบางบงบางบงบาง ขอใช้ท่าใหม่ขอใช้ท่าใหม่ เอามาไม่ติดไม่ติด <laughs> โอ้ชาร์จนานมันชาร์จนานจังวะมากดอาสีทองหน่อยกดอาสีทอง โอ้โหไม่ได้ <laughs> มันชาร์จนานจังวะ งามแบบธรรมดานี่แหละเดี๋ยวขั้นสามหมดขั้นสามหมดขออีกทีขออีกที งามอร่อย หมดแต่ชาร์จไม่ได้จริงว่ะต้องเอาทีเผลอว่ะว่าต้องเอาทีเผลอว่ะท่าเนี้ย มันน่าจะมีอะไรดีนะ จะตายนี่หว่า <laughs> งาม เฮ้ยมันหนีมันหนีโอเคโอเคนี่แหละนี่แหละทีเผลอนี่แหละทีเผลอที่เราว่าทีเผลอที่เรารอคอย มาชาร์จนานมากเลยนะต้องหา พวก ability แล้วมาชาร์จเร็วขึ้น งาม ได้ buff อะไรเยอะแยะเลยวะเนี่ย งามแบบนี้ว่าเร็วกว่านะ ว่าผมว่าแบบนี้น่าจะเร็วกว่า เฮ้ย เฮ้ยยาเฮ้ยหมุนหมุนหมุนโอ้โหกระโดดแล้วยังโดนอีกเหรอเนี่ย เฮ้ยโห โหดาบไฟดาบคู่ไฟโคตรเท่อยากได้บ้าง อยากได้บ้างจัง งามงามไม่แตกแตก แต่แขนยังไม่แตกว่ะอยากได้แขนอยากได้แขน อยากได้แขนอยากได้แขนจะทำอาวุธฮันนิบาลหมุน กระโดด งาม แล้วขั้นสามเราหมดเมื่อไหร่วะเนี่ย ไม่ได้มองเลย โดนไปทีนึงโดนไปทีนึงเกือบตายเกือบตาย ขออีกทีขออีกที อร่อยเหาะกระโดดงาม เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เอาล้มล้ม ล้มแบบนี้ก็เสร็จสิครับผมตีแขนตีแขนแขนแตกยากมากเลยอ่ะ เฮ้ยแตกแล้วแตกแล้วแขนแตกเรียบร้อยได้ของได้ของ งามก่อน อุ้ยเก็บหลอด มันตายยากจังวะเราว่าเราฟันแรงอยู่นะ200-300นะแต่ว่ามันไม่ตายว่ะมันไม่ตายสักที เดี๋ยวต้อง buff ให้อลิซ่าด้วย เอ้ยโอ้ยหลบไม่ได้เหรอนะ โอเค buff โอเค buff ทุกคนเลย buff ทุกคนเลย งามงาม กระโดด แทงฟันฟันฟันพุงหญ้าบังกล้องพุงหญ้าบังกล้อง <laughs> งาม combo <laughs> combo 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 เอ้ยโอ้โหไล่เตะกูอีกแล้ว <laughs> งาม เต็มตลอดเวลา จะทำอะไร ตาม <laughs> ตามติดชีวิตฮันนิบาลอ้าวงำไม่โดนงำไม่โดน โหมันไม่ตายว่ะมันไม่ตายจริงอะเนี่ย ตายจริงอะเนี่ย เออโหท่านี้ไม่เอาท่านี้ไม่เอา เอาท่าตัวเองเอาท่าตัวเองคืนไป คืนไปคืนไป งำก่อนงำก่อนจะหมดจะหมด นั่นแหละนั่นแหละ เอาไปอีกทีนึงจะได้เต็มหลอด เอาไป buff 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 รัวๆ buff รัวๆเฮ้ยโอ้โหมันยิงกลับ <laughs> มันยิงท่าของมันกลับมา เอาไป เอาไป เอาไปอีก เอาไปให้หมด บุ้งบัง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 หมดแล้วหมดแล้วหมดทุกอย่างหมดแล้วซึ่งทุกอย่าง งาม โอเค เฮ้ย โอ้โหตาย <laughs> บ้าเก็บเลือดไม่ทันนึกว่าอยู่นอกระยะ ชุบหน่อยเยี่ยม ลุกขึ้นมา วางเลือดเก็บ งาม หนึ่งทีหนึ่งที โอ้หือดาบ โดนดาบคู่ เฮ้ยขั้นสามแล้วขั้นสามแล้ว เราต้องเก็บหลอดขั้นสามไว้เก็บหลอดขั้นสาม งามงาม เอ้ยเรียบร้อย ตายยากตายเย็นเหลือเกิน งามหนึ่งทีเก็บของ
そういえばリーダー、
人気の調子はどうですか？
ไปกลับฐานดีกว่า
時間を取って
เพื่อจะมีเนื้อเรื่องต่อ
点検してもらった方がいいぜ。
จิ้มจิ้ม
レアものだね。
หยุดเล่นได้แล้วน่ะโคตะ
いやー、
ฉันแค่ดีใจอ่ะที่เราทำได้ดีตั้งแต่ครั้งแรกเลย
強敵だったね。でもまあ初めての相手にしちゃ
ว่าแต่เจ้านี่มันหายากเลยใช่ไหมเนี่ย
上出来っしょ。
余計なことしてないで、
ภารกิจจบแล้วเรารีบกลับกันดีกว่านะ
さっさと帰還しますよ。
เห็นด้วยเลย
同感だ。
ちょっと待ってよ。
รอก่อนสิโถเอ้ยฉันยังเล่นไม่หนำใจเลยนะ
せっかくの新種なんだしさ。
อ้าวไฟขึ้นป่า
たく。
โถเอ้ย โคตะระวังข้างหลัง
何？
เอ้ยไม่ตาย ไม่ตาย กลางโล่โล่เดอุสเลยนะเว้ยหัวหน้า โอ้โหมันตบโล่เดอุสเราจะพังเลยเละเทะ
どういうことだ。
มันเป็นไปได้ยังไงอะ เราเอาคอมันออกมาแล้วนี่ทำไมมันยังขยับได้อยู่ล่ะ
考えるのは後にしましょう。
ไว้ที่หลังเถอะโคตะพาหัวหน้าหนีออกมาเดี๋ยวนี้เลยเข้าใจแล้ว
コータ、リーダーのフォローお願いします。
全員撤退だ。
ถอยกลับกันก่อนไปกันเถอะ
急ぐ。
โอ้โหมันตบเราโล่แตกเลยอะ เละเทะ สู้ก็สู้นาน cutscene ยังจะโหดอีก
あ、
ดีจังเลย
よかった。
ในที่สุดก็ฟื้นขึ้นมาสักที
気がついたんですね。
うん。
ฉันคิดอยู่แล้วแหละนะ ว่านายน่ะไม่เป็นอะไรหรอก
生きてたか。
ไอ้นี่มันหลับตลอดเวลาเลยคอกคอกคอก ฉันรู้นะว่านายน่ะมีอะไรต้องรับผิดชอบเยอะแยะในฐานะหัวหน้า
部下のために体を張るのはいいが、
แต่ว่าอย่าเสี่ยงอะไรแบบนี้อีกนะฉันไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบลินโดอีก
前のみたいに二の舞だけにはやめろ。
จริงๆแล้วเขาก็ดีใจนั่นแหละที่คุณน่ะไม่เป็นไร
本当に無事でよかった。
<laughs> มันยังกลอยู่
あ、
ฮะขอ
ちょっと待っててください。
รอแป๊บนึงนะ
いつまで寝てるんですか？
จะนอนไปถึงไหนเนี่ย <laughs> ตบไปหนึ่งที
あ、目覚めたんだ。
ฮะเธอตื่นแล้วเหรอ
よかった。
โล่งอกไปทีมึงหลับอย่า
ごめんな、俺の不注意のせいで
<laughs> ขอโทษนะก๊อตอาร์คของนายพังเป็นเพราะฉันแท้ๆเลย
人気壊れちゃったんだろ。
あ、
เรื่องนั้นน่ะ
そうなんですよ。あの荒神の一撃で
คุณลิก้าบอกว่ามันอาจจะเสียหายไปถึงคอเลยล่ะคงจะต้องใช้เวลาสักพักใหญ่ๆเลยล่ะกว่ามันจะกลับมาใช้งานได้อีก
コアの制御機構に不具合が出たらしくって、メンテナンスにはしばらく時間がかかるそうです。
椿さんも
ซึบากิเนี่ยก็บอกว่าดีนะที่มันเสียหายแค่นั้นน่ะ
どうせ出撃できないなら休暇の消化も兼ねてしばらく休んでろって言ってたよ。
無理せずに
เพราะงั้นน่ะนาย
ゆっくり休んでいてくださいね。
ก็หยุดพักไปก่อนแล้วกันนะ
そうそう。
ใช่แล้วฉันจะให้ยืมซีรีส์บาการารี่ด้วยนะ
お礼にバガラリー全巻持ってくるからこれを機に整理しといてくれよ。
จะได้เอาไว้ดู ใครเครียดเนี่ยล่ะ
業務連絡。新型
ประกาศขอให้หน่วย1 2และ3มาประชุมที่ห้องผู้อำนวยการพวกเราจะมาสรุปเรื่องของฮันนิบาลกัน
各メンバーは
รบกวนมาภายใน5 นาที
支部長室まで集合してください。
ย้ำอีกครั้ง
新型荒神
ให้คุยเกี่ยวกับเรื่องฮันนิบาลนะเรียกประชุม
あ、そろそろ私も行きますね。
เดี๋ยวพวกเราจะไปจัดการให้เองนะ นอนพักให้สบายเถอะ
くれぐれも無理しないでくださいよ。
ได้เลย
じゃあまたね。
โอเคฉันไปก่อนนะถ้ามีอะไรอยากได้แล้วก็บอกฉันได้เลยนะ
欲しいものがあったら言ってくれよな。
นอนต่อ โอเคตอนนี้อาวุธเราก็พังเรียบร้อยนะ <laughs> ไม่สามารถ ไปต่อสู้กับชาวบ้านเขาได้ God Arc เธอพังน่ะ เดี๋ยวเพิ่งรับภารกิจเลยนะ <laughs> พังทุกอย่างเลยกำลังรอซ่อมอยู่นะ ด็อกเตอร์ให้ไปหาที่แลบอีกแล้วเว้ย มีคนเรียกเรา สวัสดีด็อกเตอร์ ขยันเรียกเราเหลือเกินนะ มีเวลาว่างไหมก็ว่างอยู่ นี่ไงเกี่ยวกับฮันนิบาลนะครับที่ God Arc ของเราก็คืออาวุธของเราโดนฮันนิบาลทำพังไปนะครับแล้วก็โอ้ริมูโหคอก็พังด้วยคอของอาวุธพัง ต้องไปหามันเป็นอารากามิประเภทใหม่ ต้องไปหาของมาซ่อมแล้วจะหายังไงอาวุธไม่มี ไม่รู้ว่ามันมีพลังอะไรนะในการฟื้นฟูไม่รู้ว่ามันสามารถสร้างคอขึ้นมาได้ใหม่หรือว่ามันมีหลายคอ ตัวที่ทำลาย God Arc ของเราใช่ไหมนั่นแหละ น่าจะประมาณนั้นนะ ก็เอาคอมันออกมาแล้วนะแต่มันไม่ตายนะปกติอารากามิเนี่ยถ้าโดนถอดคอมาจากร่างกายเนี่ยปกติจะตายนะแต่ว่า ไอหมอนี่มันไม่ตาย <laughs> ทำไมมันถึงไม่ตาย เหตุฉุกเฉินขณะนี้มีอารากามิหลุดออกมาจากเขตฝึกฝนที่ Area 2ชิบหายละอาวุธเราก็ไม่มีด้วยขอย้ำอีกครั้งเมื่อมีอารากามิหลุดมาในเดเดนจากห้องฝึกฝน Area 2ระวังตัวด้วย
300秒後、第二訓練場のフロアを
พื้นที่อันตรายจะถูกปิดภายใน 5 นาที
隔壁で閉鎖します。
ช่วยอพยพคนจากชั้นอื่นๆ
総員、別フロアに至急移動してください。
ไปเท่าที่จะทำได้
一番近いのは
ใกล้ๆแถวนี้มีใครอยู่บ้างนะ
応援班、
ทีมป้องกันไงล่ะ
辰巳さん、聞こえますか？
ทัตสึมิได้ยินฉันหรือเปล่า
冗談を言ってる場合じゃないんです。
หยุดก่อนช่วยฟังฉันก่อนได้ไหม
緊急の帰還命令です。
คุณควรรีบมาที่นี่เดี๋ยวนี้เลยนะมันเป็นเหตุฉุกเฉินน่ะ
直ちに穴蔵へ帰投してください。
รบกวนขอให้เร็วที่สุดเลย
現時点で穴蔵には
ใช่แล้วตอนนี้คนที่อยู่ที่นี่น่ะไม่ใช่คนที่จะต่อสู้ได้เลยนะ
戦闘員しかいないんです。お願いします。
รีบมาให้เร็วที่สุดเลยเท่าที่จะทำได้ ชิบหายแล้วไม่มีใครสู้ได้เลยแล้วเราก็อาวุธพัง วันนี้เรามาห้องเก็บอาวุธเหรอเนี่ย
何しに来たの？
มีอะไรหรือเปล่า
君の人気ならまだ使えないよ。
ฉันรู้นะว่าเธออยากจะช่วยอ่ะแต่ว่า God Arc ของเธอน่ะมันยังพังอยู่เลยนะ
戦えない なら戦場に出ちゃダメだよ。
เธอทำอะไรไม่ได้หรอก
私の人気のロック作業が終わったら
ตอนนี้เราควรจะรีบอพยพออกมาจากที่นี่กันก่อน
避難するから。
เฮ้ยดาบของลินโด เอาละซนละ
ダメ！
อ่ะไม่ได้นะ
それは林道さんの人気。
นั่นน่ะมันเป็น God Arc ของคุณลินโดนะ
早く手を離して！
เรียบร้อย รีบปล่อยมันเร็วเข้า
他人の人気を使ったら
คุณใช้ God Arc ของคนอื่นไม่ได้นะไม่งั้นจะถูก Oracle
拒絶反応でオラクル細胞に捕食されちゃう。
Cell กิน เรียบร้อย อาราคามิได้บุกเข้าไปที่คลังอาวุธแล้วโปรดอพยพโดยด่วน ย้ำอีกครั้งอาราคามิได้บุกเข้าไปที่คลังอาวุธแล้วได้โปรดอพยพเรียบร้อย one hit kill เหมือนกัน เอ้าไม่ตายว่ะ เวรละ โดน Oracle Cell เล่นเขาละเห็น flashback ใครวะเนี่ย
立てますか？
เป็นไรหรือเปล่า
早くとどめを。
เร็วเข้าจัดการมันตอนนี้เลย สับเข้าไปหนึ่งทีด้วยดาบของลินโด เรียบร้อย
大丈夫ですか？
เป็นไรหรือเปล่า ห้องพยาบาลอีกแล้ว
あ、気がつきました。
อะตื่นสักทีนะ
気がついた。
ตื่นแล้วเหรอ
よかった。
โล่งอกไปทีนะ นี่ part เดียวอยู่ห้องพยาบาล2 รอบ ดีจังเลยนะที่ไม่เป็นอะไรน่ะ
約束だよ。
สัญญากับฉันนะ
もう
ว่าจะไม่ทำอะไรแบบนี้อีก
絶対に他の人の人気に触らないで。
อย่าไปจับ God Arc ของคนอื่นอีกนะ
適合していない人気を
Oracle Cell น่ะมันจะกลืนกินเธอเข้าไป
そのオラクル細胞が
ถ้าเกิดว่าเธอไม่ใช่เจ้าของ
君を捕食し始める。
ฉันไม่รู้หรอกนะว่าทำไมครั้งนี้เธอถึงไม่เป็นอะไร
そうなったら
แต่ก็ดีแล้วล่ะที่เธอปลอดภัย
何が起きてもおかしくないから。
ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเธอแล้วก็
そろそろみんな帰ってくるから。
ฉันจะไปบอกคนอื่นๆก่อนนะว่าเธอไม่เป็นไรแล้ว ทุกคนตกใจมากเลยนะที่รู้เรื่อง
君が目を覚ましたって
อยู่เฉยๆล่ะ
言ってくるね。
แล้วก็พักซะโอเคไหมเดี๋ยวฉันกลับมานะ
また後で来るよ。
อยู่ห้องพยาบาล2 รอบแล้วเนี่ย
いい人ですよね。
คุณลิกาน่ะเป็นคนดีมากเลยนะ
あの人は人気のことを
เขาคอยดูแลแล้วก็ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับ
ちゃんと理解して
God Arc ทุกอย่างเพื่อไม่ให้เกิดอันตราย
と、
อ่ะโทษทีนะ
まだご挨拶してませんでしたね。
เรายังไม่ได้แนะนำตัวกันเลยใช่ไหม
僕、医療班に配属になりま す
ผมน่ะเป็น God Eater คนใหม่ที่จะเข้ามาอยู่ในหน่วยพยาบาลตั้งแต่วันนี้ไป
新人の人気使いです。レンって呼んでください。
เรียกผมว่าเลนก็ได้นะยินดีที่รู้จัก
本当は明日付でこの戦闘支部に配属だったんですけど、
จริงๆแล้วผมต้องเริ่มงานในวันพรุ่งนี้นะ แต่อาจจะเป็นโชคชะตาก็ได้นะที่ทำให้ผม
たまたま予定が早まったのが幸いでした。
เข้ามาในวันนี้ล่ะ
専門は軍事医療、特に
ผมน่าจะพิเศษนิดหน่อยเพราะว่าผมทำงานวิจัยเกี่ยวกับการติดเชื้อของอารากามิ
人気使いのアラガミ化の予防及び治療を研究してます。
และป้องกันไม่ให้มันถูกนำไปใช้ในทางที่ผิด
この支部はいろんな意味で最前線なんですよね。
ผมหวังว่าตัวของผมเนี่ยจะทำงานได้ดีนะ
皆さんの足を引っ張らないように頑張ります。
เมื่อได้มาอยู่ที่นี่นะ ขอความร่วมมือทุกคนด้วยนะ
病み上がりなのにすいません。
อ่ะขอโทษทีนะ รู้สึกว่าจะพูดเยอะไปหน่อยทั้งที่คุณเพิ่งจะฟื้นแท้ๆ
横になって体を休めて、
เอาล่ะ นอนพักก่อนก็ได้นะครับ
早く良くなってくださいね。
ไม่ต้องรีบนะ นอนไปเรื่อยๆ นอนยาวๆ อยู่ห้องพยาบาล2 รอบไปเนี่ย